ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้นะผู้กองบอยมีเรื่องจะมานำเสนอเล่าแบบเป็นตุเป็นตะเว้าแบบความภาคภูมิใจว่านะ โดยว่าสายการบินที่บินไปในประเทศ ฮ่องกงนะขอลงมาจอดฉุกเฉินนะ กับสนามบินสมเด็จพ่อเพิ่นเพิ่นว่านะ เพราะว่าปลายทางทางฮ่องกงนั้นเกิดมีพายุเข้าเนาะก็เลยติดต่อมาทางฝั่งเขมรขอลงจอดฉุกเฉินนะ อ่าผู้กองบอยนี่บอกว่าขอลงจอดฉุกเฉินนั้นชั่วคราวสิบสามลำพุ่นเด้นะสิบสามลำพุ่นเด้นะ อย่างอื่นค่อยเว้าผู้เดียวก็คือจิเห็นภาพไปเบิ่งผู้กองบอยเล่าเรื่องนี้กันนะ
เฮ้ย สดสดร้อนๆเลยนะ ล่าสุดวันนี้เลยนะ วันนี้เลย วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะ นี่ จะบอกอะไรให้นะ ตอนเนี้ยมี ไอ้เครื่องบินนะ เครื่องบินที่จะบินไปฮ่องกงนะ แต่ว่าตอนในที่ฮ่องกงเนี่ยมันมีพายุนะ เขาก็เลยติดต่อมาแล้วก็ขอลงที่สนามบินใหม่ของประเทศกูนะ สนามบินของเสด็จพ่อกูอะนะ เออ เนี่ยมึงดียังไงอะมึงรู้เปล่า ที่นี่เขายินดีต้อนรับเลย แล้วก็ เขาเก่งนะ เออ ถ้าไม่มีสนามบินใหญ่อย่างเงี้ย เครื่องบินใหญ่ๆมันก็ลงไม่ได้นะ แต่เขาคิดเป็นไง เขาคิดว่า เขาจะขยายให้คนเนี่ยเข้าประเทศมากขึ้นเนี่ย เขาทำยังไง นะ เขาคิดเป็น เขาฉลาด เขาไม่ได้โง่เหมือนพวกมึงนะ ไอ้ที่เขาเอาเงินไปสองพันกว่าล้านไปสร้างเนี่ย เขาศึกษามาแล้วครับ นะ ก็คือ อันนี้บริษัทเดียวนะ ย้ำแค่บริษัทเดียวนะ บริษัทก็ชื่อไอ ชื่อคัตเท่ แปซิฟิกนะ บริษัทเดียวเนี่ย ลงวันนี้เรียบร้อยแล้วสิบสามลำนะ เดี๋ยวรอดูนะว่ามีบริษัทใหญ่ๆ บริษัทที่มีเครื่องบินใหญ่ๆระดับโลกเนี่ย จะมีบริษัทใดบ้างที่แบบ มาขอลงจอด ชั่วคราว อันนี้เขาจอดสามวันนะ เขาขอลงจอดสามวันเนาะ เออ มันก็ดีอย่างนี้นะ กูว่านะ ใจเย็นๆนะอืม เขาลงทุนขนาดเนี้ย เขาไม่ให้เงินเขาเนี่ยละลายแบบ โดยมาดูเรื่องดูราวอะไรหรอกนะ เออสองพันกว่าล้านเหรียญนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ มึงเห็นยังเนี่ย เครื่องบิน ระดับโลกขนาดใหญ่ แค่ไหนก็ลงได้นะ
ผู้กองบอย <laughs> คือเข้าใจบ่คำว่าขอลงจอดชั่วคราวหรือว่าฉุกเฉินนั่นนะมันบ่แม่นว่าจอดแบบถาวรเขาบ่ได้เข้าไปในเขมรผู้กองบอย คำว่าจอดฉุกเฉินนั่นคือคนนั้นบ่สามารถออกจากสนามบินได้นะบ่สามารถออกไปในนอกพื้นที่ได้นะ ตื่น <laughs> บอกว่ามาจอด สิบสาม ลำ คือเห็นแต่มีลำเดียวหั่นล่ะผู้กองบอย สิบสาม ลำบ่แม่นลำเดียวหั่นเขาบินวนไปวนมาเพื่อท่าลงจอดบ่วะ ในขณะที่เขาขอลงจอดแบบฉุกเฉินหั่นนะนะ ถ้าเกิดต้นทางที่เขาไปลงมันมีปัญหานะ แล้วมันอยู่ในน่านฟ้าของเขมร เขาก็ลงไปขอจอดฉุกเฉิน มันเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นเรื่องปกติผู้กองบอยนะ ฮู้บ่นะ เขาบ่ได้ว่ามักแบบสนามบินสร้างใหม่หรือสนามบินสร้างเก่านะ เขาอยู่ในน่านฟ้า ฉะนั้นแล้วเขาอยู่ในพื้นที่ของเขมร เขาจึงขอเขมรลงไปจอดฉุกเฉินเพื่อรอท่าเหตุการณ์ปกตินะ เขาก็จะบินไปต่อ เขาคิดเป็นนะ เขาคิดถึงความปลอดภัยของนี่นะ ของลูกเรือเขา เขาจึงบ่ไปต่อผู้กองบอยนะ เขาจึงจอดฉุกเฉินเพื่อเซฟเครื่องบิน และก็เพื่อเซฟลูกเรือ เซฟโตชีวิตคนที่เป็นกัปตันเองนะ อันนั้นแหละเขาเอิ้นว่าเขาคิดเป็นนะ เครื่องบินใหญ่เครื่องบินน้อยเขาบ่ได้เกี่ยว เขาเกี่ยวอยู่ที่ว่าเขามาขอจอดฉุกเฉิน คำว่าฉุกเฉินเดี๋ยวเขาก็ไปนะ <laughs> บอยคงจะบ่ฮู้ว่าแต่ละรันเวย์ที่เขาสร้างมาหั้นเขาสร้างมาเพื่อรับรองเครื่องบิน เครื่องยนต์นะ บ่ว่าจะบินมาจอดฉุกเฉินหรือว่าจะใหญ่จะเล็กจะน้อยอย่างเขาเฮ็ดเพื่อรับรองการบินนะ เครื่องบินเอาลงมาจอด บ่อย ต้องให้เขามาขอจอดฉุกเฉินสัก สองสาม มื้อนะ ก็คือการลงจอดฉุกเฉิน ฉุกเฉินเนี่ยเขาสิว่ามาจอด สองสาม มื้อนะ มันบ่แม่นรถเมล์บอย <laughs> มันบ่แม่นรถเมล์นะ จะสิมาจอดแช่อยู่นั่นนะ สนามบินของทางฝั่งกัมพูชาเองที่สนามบินเตโชหันเป็นสนามบินที่มาจากเงินทุนของคนจีนนะ เขาลงทุนสร้างเม็ดเงินก็เข้าเขานะ แต่ว่าเขมรก็อาจจะได้หน้าเพราะว่ามีสนามบินใหม่นะ สนามบินที่เฮ็ดให้คนกัมพูชาเห่อตื่นตระหนกตกใจบ่ได้ของใหม่มาพากันแห่ไปกราบไหว้นะ วัดบ่เข้าแต่ว่ากลับไปเล่ากันอยู่ในสนามบินนะ ไหว้พระ <laughs> เขาไปไหว้พระอยู่ในสนามบินละล่าสุดนะ อืมนะ ไอ้ที่คำว่าฉุกเฉินนั้นเขาบ่ได้มาจอดแช่เป็นมื้อเป็นเบกเป็นเวรเด้อนะ จอดแช่อยู่นั่นนะผู้โดยสารโวยวายตายเอาเลยนะ ขี้โม้นะผู้กองบอย ผู้โดยสารที่เขานี่นะเดินทางด้วยเครื่องบิน เขาย่อมมีความจำเป็นนะไปหาญาติพี่น้องเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะเขาบ่ได้ไปทัวร์นะ เขาบ่ได้ไปจะมานอนแช่อยู่เขมรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นตุเป็นตะขี้ตัวจนได้นี่นะ ตื่นผู้กองบอยตื่นคำว่าสุกเสริญคือเดียวเขาก็ไปนะ อากาศข้างหน้าถ้าเขาแจ้งเข้ามาว่าเอออากาศมันกลับมาปกติแล้วเขาก็เดินทางออกจากสนามบินของเขมรนะ และลูกเรือเขาก็บ่ได้ว่าจะมาเห็นดีเห็นงามแต่เห็นพร้อมที่จะมานั่งปักหลักอยู่อันเขมรนั้นสามมื้อถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นเขาประท้วงตายเลยนะ โอ้ตัวบ่เผาท่าเนาะคำว่าสุกเสริญคือชั่วคราวจ้ะบ่ได้แม่นชั่วคราวสามมื้อเลยชั่วคราวคือในระยะสั้น เขาเดินทางไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเดินทางไป ธุระนะ ถ้าเกิดว่าเขามาพักเซาอยู่อยู่ในเขมรหั้นเขาตกเวียกตกงานมาไผจะรับผิดชอบล่ะ <laughs> เออนะแปลกนะแปลก ผู้กองบอยนี่บ่เข้าใจคำว่าสุกเสริญ สุกเสริญเขามาแต่ลำเป้าบ่นะ บ่มีประเทศใดที่เขาจะบินอ่าไปประเทศข้างหน้าบินไปด้วยลำเป้าให้เสียเงินค่าน้ำมันเล่นๆสินะ <laughs> อืม มันเป็นยนต์ผู้โดยสารเด้ผู้กองบอยนะ มันต้อง พาลูกเรือทั้งหมดนั้นไปฮอดจุดหมายปลายทางตามที่กำหนดอย่างน้อยเลทไปกะอันสัก สามสี่ ชั่วโมงเขาก็ว่าไปเนาะแต่จะมาให้ปักหลักอยู่เขมรเขาบ่ปักหลักเด้อนะ